สวัสดีครับ คลิปนี้ผมพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยกันนะครับผม เป็นที่ดินจำนวน 2 แปลงนะครับ คลิปนี้เนื้อที่แปลงละ 1 ไร่พอดิบพอดีเลยนะครับ มากันที่โครงการโรจนะฮิลไซด์นะครับผมอำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรีครับ แปลงนี้โฉนดเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับผมนส4จนะครับ ลักษณะเด่นนะครับผมเป็นที่ดินสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับผมแปลงสวยนะครับ มีความสูงมากกว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผมน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ ขายพร้อมกับระบบสาธารณูปโภคครบครันเลยนะครับ และยังมีวิวภูเขาพร้อมเพื่อนบ้านใกล้เคียงด้วยนะครับ และสภาพชุมชนเมืองนะครับผม กับบรรยากาศ Private มีความเป็นส่วนตัวนะครับ เหมาะทำบ้านพักที่อยู่อาศัยบ้านพักตากอากาศ สามารถซื้อเก็บเก็งกำไรเพื่อการลงทุนก็เหมาะนะครับผม การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ จากทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพขาออกนะครับ เชื่อมต่อเส้น 2224 ผมถนนม่วงเหล็กวังม่วงนะครับ และเชื่อมต่อเส้น 2227 นะครับ ถนนม่วงเหล็กหนองย่างเสือวังม่วง เรียกได้ว่าเดินทางกันได้หลายเส้นทางเลยนะครับ มากันสะดวกสบายครับผม การเดินทางจากกรุงเทพก็แค่ 165 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม ห่างจากถนนมิตรภาพ 25 กิโลนะครับ ห่างจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เพียง 45 กิโลครับผม ถ้าคุณเป็นคนรักธรรมชาติและหาที่ดินราคาถูกก็แปลงนี้เลยนะครับผม ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ เช่น อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก บ้านท่าลิดนะครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ น้ำตกเจ็ดสาวน้อย และสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมายนะครับผม ภายในโครงการมีระบบสาธารณูปโภคครบครันนะครับ ไฟฟ้าประปามีให้ครบๆนะครับผม สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อสายตรงถึงทางโครงการได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับผม ที่ดินดีที่ดินสวยราคาถูกต้องเวล 999 นะครับ ดำเนินการโดยบริษัทเวล 999 Marketing Thailand จำกัด หรือจะดูที่ใต้คลิปก็มีนะครับ บริษัทเวล 999 Marketing Thailand นะครับผม ขายที่ดินสวยแบ่งขายนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนส4จ ที่ดินตั้งอยู่มวกเหล็กสระบุรีนะครับ โรจนะฮิลไซด์นะครับผม ที่ดินแบ่งออกเป็น 2 แปลงนะครับ แปลงละ 1 ไร่พอดีพอดีเลยนะครับ ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับสวยที่ดินดีที่ดินสวยราคาถูกต้องเวล 999 นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่เซลล์ไม่ใช่นายหน้านะครับ สงสัยรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อถึงเจ้าของโครงการได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ